We will never, ever, ever be apart. Are we an item? Playing. We're just friends. What are you saying? That there's another in the body.
ก็สวัสดีครับอยู่ผมภูวดลบ้านท่าเช่นเคยนะครับ เอามา ทำการทดลองนะครับ จะมาทำตามคอมเมนต์นะครับ มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับ จะหลังจากที่ผมทำ ท่อสีสเปรย์ไปนะครับ มีคนขอมาอีกนะครับ ให้ทำท่อไม้ไผ่ครับ เนี่ยครับว่ามีผู้ชมมาดูเยอะมากครับ ก็คิดว่าบักอันนี้มันเป็นบ้าหรือเปล่าครับ นี่ครับมันก็อาจจะได้ประมาณนี้นะครับ เรามาเปลี่ยนรถคันใหม่ครับนี่ครับหน้าเจ้าของรถครับ แต่ก่อนใส่คันนี้นะครับ มันปกติไปครับ เรามาเปลี่ยนใหม่ครับ เป็นเวฟ100รุ่นปี2004นะครับ
ซึ่งเหรอ
ทรงอะไรก็ไม่รู้ครับ เรามาลองใส่ท่อดู นี่ครับเราก็มาใส่แบบซี่เลยนะครับ อ้าวมันก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ โอ้ทุลักทุเลการช่างครับ โอ้เดี๋ยวค่อยเขียนครับมอก นี่ครับทำการใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการสตาร์ทนะครับ นี่ครับหน้าเจ้าของรถมาดูมันเป็นยังไงครับ เสียงจะออกแล้วเป็นยังไง เอาเปิดกุญแจก็เปิดไม่ได้ครับ โอ้ เว้ย เว้ย ควันออกครับ ลองออกตัวครับ ออกตัวครับออกตัว ตาโดน ตาโดน ตัวหลุดแล้ว โอ้มันขี่ไปดูก็ท่อเลยครับเมื่อกี้แรงจัด นี่ครับ โอ้ท่อมันอยู่นี่ครับ โอ้ นะครับ
แรงท่อหลุดนะครับ
เอาเรื่องจัดครับเสียบไหมครับเสียบไหม นี่แน่นแล้วเอา
มัดเสียบกัน
นี่ครับก็ ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นแบบซี่เลยนะครับ ก็เสียงลั่นจัดนะครับเมื่อกี้ เกือบโดนชาวบ้านด่านะครับ เมื่อกี้ท่อหลุดได้ครับ <laughs> เอาเรื่องจัดนะครับ สำหรับใครที่ขอมานะครับ ก็ทำให้ตามคำขอแล้วอยากให้ผมทำอะไรอีกก็บอกไม่ได้นะครับ นี่ครับหน้าเจ้าของรถครับเมื่อกี้มันขี่ไม่ดูท่อเลยครับ <laughs> หลุดไปข้างป่าครับเมื่อกี้ เอาเรื่องจัด
เอาไปไฟบุกเต็งเลียง
<laughs> นี่ครับ ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อยากให้ทำอะไรครับ บอกไม่ได้ครับนี่ครับ เจ้าของรถโอนขึ้นมาให้ด้วยก็ดีนะครับ โดเนทมาได้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ